สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Tipmanee พยากรณ์ ในคลิปนี้เป็นการทำนายดวงความรักของคนที่มีสถานะโสดสำหรับชาวราศีมีน ผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ 15 มีนาคมถึง 12 เมษายน ในช่วงของเดือนธันวาคมปี 2566 เชิญรับชมรับฟังกันได้เลยนะคะ จะมีอะไรเกิดขึ้นกับชาวราศีมีนบ้าง Knight of Wands The World Eight of Cups Six of Cups Four of Swords Queen of Wands Ten of Wands Seven of Wands Nine of Wands Knight of Cups ค่ะสำหรับในความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีมีนในช่วงของเดือนธันวาคมปี 2566 คนโสดในช่วงนี้ เหมือนกับรู้สึกว่าคุณมีอิสรภาพในเรื่องของความรู้สึกในเรื่องของความรัก มันเป็นความรู้สึกที่ ทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณต้องการที่คุณปรารถนาที่คุณอยากได้ความรักที่ไม่ต้องการการผูกมัดก็ได้ความรักแบบเป็นความรักที่เข้าใจต่างฝ่ายต่างเข้าใจซึ่งกันและกันภาระหน้าที่สิ่งจำเป็นคือเข้าใจในความรัก ทั้งตัวเองแล้วก็คนรักเพราะฉะนั้นความรักที่ มันเป็นความเข้าใจมันเป็นความรู้ใจมันเป็นความรักที่ไม่ต้องบังคับหรืออะไร มากมายทำให้คุณรู้สึกว่าคุณอิสระแล้วก็ คุณชอบในลักษณะความรักที่มันเป็นแบบนี้นะคะที่มันเป็นแบบนี้โดยที่แบบไม่ต้องอึดอัดไม่ต้องแบบ คอยตามหรืออะไรกันมากมายแค่พูดก็เข้าใจกันแล้วเป็นความรู้สึกที่มันเป็นผู้ใหญ่กันมากขึ้นเข้าใจกันมากขึ้น บางครั้งชาวราศีมีนในช่วงนี้เหมือนกับมีการเดินทางเกิดขึ้นอยู่หรือเปล่าในเรื่องของความรักความสัมพันธ์อาจจะมีการเดินทางเพื่อไปหาคนรักก็ได้นะคะเดินทางเพื่อไปติดตาม เพื่อเหมือนกับ มีการเดินทางการเดินทางเกิดขึ้นเพื่อที่จะได้มาพบได้มาเจอในเรื่องของความรักหรือคนรักของคุณ ที่ผ่านมาความรักก็ถือว่าดีบางคนอาจจะคบกันจากการเริ่มจากการเป็นเพื่อนเป็นคนรู้ใจเป็นคนสนิท คบกันแบบเป็นเพื่อนมาก่อนแล้วก็พัฒนากันมา เพิ่มขึ้นเรื่อยๆเป็นแฟนคบกันความสัมพันธ์แบบนี้มันจะเป็นความสัมพันธ์ที่ ที่เข้าใจกันมากขึ้นนะคะที่เข้าใจกันมากขึ้น ที่พัฒนาต่อยอดจากความเป็นเพื่อนจากเพื่อนร่วมงานจากคนสนิทและก็กลายมาเป็นในเรื่องของคำว่าแฟนเพราะว่าเราได้เรียนรู้ซึ่งกันและกันมาก่อนหน้านี้แล้วเพราะฉะนั้นความรักของคุณสำหรับคนโสดมันก็เลยเป็นความสัมพันธ์ที่คบกันได้แบบไม่ว่าจะเป็นเพื่อนหรือเป็นแฟนหรือเป็นพี่เป็นน้องคือ มันได้ทุกสถานะที่จะมอบให้ซึ่งกันและกันก็คือเป็นคนที่เข้าใจซึ่งกันและกันไม่ว่าจะเป็นตัวคุณเองหรือว่าคนรักของคุณนะคะต่างฝ่ายต่างเข้าใจ หรือคนที่เคยผิดหวังในเรื่องของความรักอยากหยุดนิ่งเคยเสียใจกับความรักเคยผิดหวังนะคะเคยเสียใจ บางครั้งเหมือนกับอยากหยุด สต็อปหยุดตรงนี้ก่อนอย่าเพิ่งมีความสัมพันธ์อย่าเพิ่งอะไรยังไม่อยากคิดที่จะเริ่มต้นความรักความสัมพันธ์กับใครเลยแต่เมื่อมันมีโอกาสเข้ามา Eight of Cups มันเป็นโอกาสของการได้เริ่มต้นความรักความสัมพันธ์นะคะเป็นโอกาสเข้ามานะคุณจะได้เริ่มนะคะได้เริ่มต้นความรักความสัมพันธ์กับใครบางคนหรือคุณอาจจะได้เจอเขาคนนี้ก็ได้นะคะเขาเป็นผู้หญิง หรือเป็นผู้ชายก็ได้แต่ไพ่บอกว่าเป็นผู้หญิงเป็นราชินีเป็นคนที่มีในเรื่องของตำแหน่งหน้าที่การงานที่ดีนะคะแล้วก็เป็นคนที่มีในเรื่องของ ลักษณะที่ดีแล้วก็มั่นคงในความรักความสัมพันธ์เนี่ยเขาอยากมาเริ่มต้นความรักความสัมพันธ์กับคุณอาจจะเข้ามาเกี่ยวข้องกับคุณในช่วงนี้ที่ไพ่ใบนี้บอกว่าเป็นการเริ่มต้นความรักก็อาจจะได้พบ ใครคนนี้เข้ามานะคะเป็นคนที่อายุเยอะหน้าที่การงานดีโปรไฟล์ดีดูมั่นคงแล้วก็เขาอยากจะเข้ามาเริ่มต้นความรักความสัมพันธ์ไปกับคุณด้วยความมั่นคงอยู่กับเขาและอบอุ่นเขาช่วยเหลือคุณได้ นะคะเขาช่วยเหลือคุณได้ไม่ว่าจะเป็นหน้าที่การงานการเงินสิ่งต่างๆเพราะเขาดูแล้วเขาดูสมบูรณ์แบบทุกสิ่งทุกอย่างพร้อมที่จะเป็นครอบครัวพร้อมที่จะเป็นแฟนเป็นภรรยาเป็นคนที่ อยู่เคียงข้างคุณ ในแบบระยะยาวๆเลยก็ได้สำหรับคนนี้นะคะ ความรักของชาวราศีมีนมันต้องเดินหน้าต่อไปแต่ถ้าสำหรับคนที่อยู่ ในความรักที่เหมือนต้องเลือกกับอะไรบางสิ่งบางอย่างอยู่หรือเปล่าในความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะไพ่บอกว่าคุณต้องอดทนแล้วคุณก็ต้องสู้ถ้ายังเลือกไม่ได้ก็อย่าเพิ่งเลือกบางทีความรักที่มันเข้ามาแบบรวดเร็วปุบปับฉับพลันเกินไปเรายัง ไม่ได้เรียนรู้นิสัยซึ่งกันและกันเลยมันจะ ทำให้คุณเสียความรู้สึกเหมือนกับเสียเวลาเสียโอกาสไปกับการไปคบไปคุยไปกับคนที่เขาไม่ได้ที่จะคิดที่จะจริงจังกับคุณในช่วงแบบระยะยาวนะคะเหมือนกับเข้ามาแค่เป็นแค่ช่วงโปรโมชั่นเล็กๆน้อยๆระยะเวลาสั้นๆเฉยๆนะคะอย่าไปเสียเวลาให้กับ คนประเภทแบบนั้นมันจะเสียความรู้สึกคุณจะเสียความรู้สึกอ่ะ คุณจะเสียความรู้สึกเปล่าๆนะคะ เอาเวลาไปสนใจสิ่งที่มันสำคัญมากมากกว่าจะดีกว่า เพราะดูจากหน้าไพ่แล้วชาวราศีมีนค่อนข้างที่จะจริงจัง แล้วคุณก็เป็นคนที่สู้ชีวิตคนหนึ่งนะคะ เพราะฉะนั้นคนที่จะเข้ามาดูแลชาว ราศีมีนจริงๆ เขาจะต้องเข้าใจแล้วก็เรียนรู้ นิสัยใจคอของชาวราศีมีนเป็นอย่างดีเลยแหละนะคะ เพราะคุณเป็นคนที่ค่อนข้างอดทนคนหนึ่งเหมือนกัน ถ้าไม่ถึง จุด สำคัญจริงๆ ความอดทนของคุณหมดขีดจริงๆ คุณก็จะไม่ถอย คุณก็จะไม่หนีออกมาจากความสัมพันธ์ที่มันคิดว่ามันไม่มีทางที่จะเดินหน้าต่อไป ได้อะไรประมาณนี้นะคะ แต่ครั้งนี้คุณจะได้เริ่มต้นความรัก แล้วก็จะเจอคนที่ดี คนที่เข้ามา อีกอย่างจะได้พบคนที่เดินทางมาจากแดนไกลด้วยก็ได้นะคะ เป็นคนที่เดินทางมาพร้อมความรู้สึก พร้อมความห่วงใย พร้อมสิ่งดีๆที่อยากจะมอบให้ชาวลัคนาราศีมีน เขามาพร้อมความรู้สึกดีๆ และอาจจะมี สิ่งของบางอย่างที่เป็นของแทนใจ อาจจะมีของ มีค่าหรืออะไรบางสิ่งบางอย่างที่จะมอบให้คุณก็ได้ อาจจะเป็นของดีๆ ส่งท้ายสิ้นปีคุณอาจจะได้รับ อะไรบางอย่างที่มันทำเป็นของแทนใจก็ได้นะคะ เพื่อที่จะ มันเหมือนกับ คำมั่นสัญญาหรืออะไรบางสิ่งบางอย่างแบบจับจองหรือบางสิ่งบางอย่างที่ทำให้รู้ให้แน่ชัดได้แล้วว่าคนนี้นะคะ คนนี้ใช่แล้วอะไรประมาณนี้ มันจะเป็นความรู้สึกเหมือนกับ มันชัดเจนขึ้นสำหรับคนโสดนะ ชาวราศีมีน ขอไพ่ช่วยแนะนำเพิ่มเติมให้อีกก็แล้วกันนะคะ อยากจะบอกอะไรเพิ่มเติมไหมสำหรับความรักของคนโสด ชาวลัคนาราศีมีนนะคะ ในช่วงของเดือนธันวาคมปี 2566 สิ้นปีแล้วจะมีอะไรดีๆส่งท้ายปีไหมสำหรับชาว ลัคนาราศีมีนความรักในครั้งนี้ The Hierophant Four of Cups Queen of Cups ไพ่บอกว่า ความกังวล ความเครียด บางทีสับสน บางทีคุณสับสนในอารมณ์ของคุณนะคะ มันก็ยังมีเรื่องราว มีสิ่งดีๆ มีคนดีๆเข้ามาอยู่ แต่บางครั้งคุณอาจจะสับสนและยังกังวลในความรักความสัมพันธ์ ยังเลือกไม่ได้ บางทีมันก็ดีอยู่ แต่อาจจะไม่ตรงใจ อาจจะไม่ตรงใจตรงสเปค ถามว่าเขามีดีให้คุณไหม เขาดูแล หรือว่าสิ่งที่เขาทำไป มันดีพอสำหรับคุณไหม สำหรับเขาไหม มันก็ดี แต่ว่าเหมือนกับว่ามันยังไม่ตรงใจ แค่นั้นเอง มันยังไม่ถูกใจ อาจจะแค่แบบส่วนเล็กๆน้อยๆ แค่นั้นเอง ไพ่ก็เลยแนะนำว่าให้คุณมองในส่วนที่ดี ในสิ่งที่เขาทำให้คุณได้ ในสิ่งที่คุณก็รับได้ในระดับหนึ่ง อะไรก็ตามบางสิ่งมันอาจจะผิดใจบ้างเล็กๆน้อยๆ ให้มองก้าวข้ามผ่านไปจะได้ไหม เพราะอย่างน้อยๆ สิ่งดีๆ มันก็ยังมีมากกว่าสิ่งไม่ดี เพราะฉะนั้นไพ่อยากให้คุณมองคนมองแบบ มองในส่วนที่ดีมองในส่วนที่เขา เรื่องราวดีๆที่เราทำร่วมกันมากกว่ามันจะเป็นพลังงานดีๆมันจะช่วยผลักดันให้ชีวิตของคุณมันเดินหน้าต่อไปจะได้ไม่คอยคิดระแวงคอยกังวลในความรักความสัมพันธ์ที่เกิดขึ้น บางครั้งไพ่อยากจะบอกว่าให้คุณลองมีสติให้คุณลองนั่งสมาธิหรือทำจิตใจให้สงบก็ได้นะคะทำจิตใจให้สงบแล้วคุณจะมองเห็นแล้วคุณจะเห็นความเป็นจริงคุณจะรู้ด้วยตัวคุณเองนะคะอย่าเพิ่งใช้อารมณ์เหนือเหตุผลอยากให้คุณใจเย็นบ้างก็ได้ไม่อยากให้วู่วามไม่อยากให้ใจร้อนในช่วงนี้เดี๋ยวคุณจะ อาจจะพลาดหรือเสียคนดีๆบางคนไปก็ได้เพราะว่าด้วยอารมณ์ด้วยความคิดที่บางครั้งมันแค่วูบเดียวหรือสิ่งที่เขาทำผิดแค่ครั้งเดียวแต่สิ่งที่เขาทำดีมาโดยตลอดทั้งชีวิตหรือ ยาวนานกลับไม่คิดถึงอะไรประมาณนี้นะคะให้มีสติให้ลองมีสติให้ลองมีให้ฝึกสมาธิลองนิ่งๆดูแล้วคุณจะมองเห็นความเป็นจริงคุณจะเห็นสิ่งบางสิ่งบางอย่างที่มันยังมีค่าและเขาก็ยังคู่ควรกับคุณอยู่นะคะ Queen of Cup เขายังมองว่าคุณเป็นคนที่ดีคุณเป็นคนที่ดูดีดูมีเสน่ห์ดูเพียบพร้อมทุกสิ่งทุกอย่างแล้วก็มั่นคงความรักถามว่ามีให้กันไหมมันก็มีมันยังเป็นความรู้สึกดีๆที่มีให้กันอยู่ทั้งตัวคุณและเขาหรือบางครั้งคุณอาจจะได้พบใครบางคนที่เขาเข้ามาในช่วงนี้และเขาเป็นคนที่ตั้งใจแล้วก็มีความรู้สึกที่มันเป็นพลังงานบวกๆความรู้สึกดีอ่ะ คุณอาจจะได้พบคนที่ดีคนที่ดูอ่อนโยนคนที่เข้าใจมาดูแลหัวใจคุณในช่วงนี้ถือว่าเป็นโชคดีของคุณนะในช่วงนี้นะคะเป็นโอกาสและคนดีๆจะเข้ามาพยายามเปิดใจเรียนรู้นะคะศึกษากันไปความรักเป็นสิ่งที่ละเอียดอ่อนต้องศึกษากันให้ยาวนานที่สุดเท่าที่จะทำได้สำหรับความรักของชาวราศีมีน คนรักของคุณเขาเป็นใครกัน คนรักของชาวราศีมีนเป็นใคร The Magician Two of Pentacles King of Wands เขาเป็นคนที่เข้าใจ เขาเป็นคนที่เรียนรู้อะไรได้อย่างรวดเร็ว เป็นคนฉลาด เป็นคนเก่ง แล้วก็ เป็นคนที่รู้ว่าจังหวะไหนควรเข้ามาควรพูดอะไร คือเขาเป็นคนที่ฉลาดและเก่ง และเขาเป็นคนที่มองโลกในแง่ดูในแง่ดีด้วยนะคะ อีกอย่างเกี่ยวกับชาวราศี พฤษภกันมังกรนะคะ แล้วก็มีชาวราศี เมษสิงห์ธนูเข้ามาด้วย อาจจะเป็นผู้ใหญ่ด้วยก็ได้ รวมถึงชาวต่างชาติ คนนี้อยากจะเข้ามาดูแลเริ่มต้นความรักความสัมพันธ์ไปกับคุณอย่างดี แต่มองแล้วดูเขามองไปถึงในเรื่องของอนาคต มองไปถึงเรื่อง สิ่งต่างๆที่ ที่มันสำคัญมากกว่าตัวคุณ แต่ถามว่าเขารักเขาห่วงใยเขาดูแลใส่ใจคุณไหม เขาก็ดูแลในระดับหนึ่งในส่วนหนึ่ง แต่เขายังมองในเรื่องของอนาคต มองในสิ่งที่เป็นไปอยู่ข้างหน้า และเขาก็ดูเป็นผู้ใหญ่ อยู่ใกล้แล้วก็อบอุ่น แต่คุณต้องเข้าใจในความเป็นเขาบ้างนะคะ ในความเป็นตัวตนของเขาบ้าง ยอมรับเขาบ้างนะคะ อะไรที่มันเล็กๆน้อยๆก็พยายามมองข้าม เพื่อที่ความรักมันจะยังคงอยู่ มันจะยังคงอยู่แล้วก็เดินหน้าต่อไป สำหรับความรักของชาวราศีมีนในช่วงของเดือนธันวาคมปี 2566 นะคะ ก็ขอจบคำทำนายไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะ สุดท้ายแล้วขอฝากกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะได้รับชมรับฟังคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ